พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาในช่วงวันตรุษจีนของทุกปี กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์จะร่วมกับคณะกรรมการจัดงานตรุษจีนเยาวราช ผู้ประกอบการและประชาชน ในพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์จัดงานเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำ แต่เนื่องจากปีนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 และยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลง อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด-19 ในกลุ่มคนจำนวนมาก